เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาองุ่นลงเข่งกันนะคะทุกคน เข่งที่คอยใช้เป็นเข่งพลาสติกเบอร์สามก็ซื้อมาทั้งหมดสามเข่งค่ะ เพราะว่าองุ่นเขาก็สั่งมาสามต้นเหมือนกัน และที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือสแลนนะคะ เอาไว้รองก้นเข่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ดินเขารั่วออกไหลออกนะคะ มาดูส่วนผสมของดินนะคะ อันนี้เป็นดินสำเร็จนะคะ เป็นดินขุยไผ่ผสมกับแกลบแล้วก็อื่นๆค่ะ อันนี้เขาใช้สองส่วนนะคะ ส่วนนี้เป็นดินเก่าค่ะ ตากแดดไว้แล้วประมาณอาทิตย์กว่านะคะ ก็จะใช้สองส่วนเหมือนกัน นี่เป็นใบก้ามปูหมักค่ะ ใบก้ามปูล้วนๆนะคะ ไม่ไม่มีดินผสมเนาะ อันนี้เป็นใช้สักหนึ่งหรือสองส่วนนะคะ มีเยอะก็ใช้สองส่วนไปเลยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ อันนี้ใช้หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็อันต่อไปคือขุยมะพร้าว หรือกาบมะพร้าวสับเล็กนะคะ แช่น้ำไว้แล้วนะคะ อย่างที่เห็นคลิปที่แรก คลิปแรกนะ อันนี้เขาก็จะใช้สองส่วนค่ะ และนี่ก็เป็นดินถุงสำเร็จอีกเหมือนกันนะคะ เป็นดิน ดินใบก้ามปูผสมขี้เถ้าแล้วก็อื่นๆนะคะ อันนี้ใช้หนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็เราก็จะมาผสมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คอยจะผสมทีละน้อยทีละน้อยนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้สึกว่าเขาเข้ากันดีทุกอย่างนะ พอตอนตอนผสมอยู่นี่คือเย็นมากนะคะ ดินเย็น รู้สึกว่าดินร่วนๆโป่งๆดีมากเลย แล้วเราก็จะเอามาใส่ในเข่งนะคะ เข่งที่เรารองด้วยไอ้สแลนเนี่ยค่ะ ผ้าสแลนนะคะ เราก็จะมาเทดินลง แต่ถ้าใครไม่มีสแลนก็ลองหาฟางหรืออะไรมาคลุมรอบๆไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินเขาไหลออกค่ะ แล้วเราก็จะหากระถางใบเล็กๆนะคะ มาลงอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อไม่ให้ต้นขององุ่นนะคะเขายุบลงตามดิน กระถางนี้ก็ซื้อมาสามใบนะคะ จากร้านขายต้นไม้ค่ะ สามใบยี่สิบนะคะ เราก็จะใส่ดินให้เต็มกระถางนะคะ จากนั้นก็จะคว่ำกระถางลงไปนะคะ ก็พยายามให้กระถางอยู่ตรงกลางสักนิดนึงนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ คว่ำแบบนี้นะคะ เห็นดินไหมคะ ข้างในก็ยังไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวเราจะยัดดินให้เต็มๆค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ ยัดดินเต็มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาต้นองุ่นนะคะ มาตั้งตรงกระถาง ตรงก้นกระถางเลยนะ แล้วก็ขออภัยตอนปลูกลืมถ่าย อันนี้คือต้นนี้มีดอกติดมาด้วยนะคะ แต่เขาจะไม่เก็บไว้เนาะ เดี๋ยวเขาจะเด็ดทิ้งนะคะ เพื่อให้เขาได้เอาอาหารไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอดเลี้ยงกิ่งของเขานะคะ ให้เขาเติบโตไวๆนะคะ เขาจะไม่ยังไม่ต้องเลี้ยงลูกหรอกเนาะ ยังเล็ก เขาก็จะเด็ดทิ้งไปเลยนะคะ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดาย <laughs> อยากเห็นลูกนะคะ ว่าเรายังเล็กอยู่เนาะ โตค่อยมีลูกเนาะ อีหนูส่วนคอยก็จะย้ายกระถางนี้ไปไว้ปลูกที่หน้าบ้านนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ หน้าบ้านของคอยนะคะ ก็จะมีต้นองุ่นเก่าอยู่ประมาณสิบปีแล้ว <laughs> ต้นนี้ปลูกมาประมาณสิบปี ออกลูกอยู่สามครั้ง ครั้งละพวง <laughs> ปรากฏว่ามันไม่อร่อยนะคะ เป็นลูกสีเขียวไร้เมล็ดลูกเล็กๆนะคะ องุ่นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราก็เลยตัดสินใจจะตัดออก มีคนถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่นะคะ สงสารนางอยู่กับเรามาเกือบสิบปีนะคะ แต่ว่ามันไม่อร่อยและอีกอย่างคือ อาจจะเป็นเพราะเราดูแลเขาไม่ดีค่ะ เราก็เลยจะตัดทิ้ง อันนี้คือปลูกลงดินไว้นะคะ ทีนี้เราก็เลยจะลองปลูกในกระถางในเข่งดู อ่ะ ทีนี้ ก็ต้องรอดูว่ารอบนี้ปลูกในเข่งจะสำเร็จไหมนะคะ จะออกลูกไหม คือคอยมีความฝันนะคะ ทุกคนว่าอยากได้องุ่นเป็นของตัวเองอะอยู่หน้าบ้าน ก็เลยพยายามทำแล้วก็ปลูกเนี่ย ปลูกแล้วก็ไม่ได้หรอก ก็ได้กินแค่พวงสองพวงอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไม่ยังไม่ละความพยายาม เราจะพยายามต่อไป เพื่อให้มีหมากมีผลให้ได้นะคะ ทุกคน ก็โชคดีนะ ที่เราแบบมีความฝันแล้วเราได้ทำตามความฝันนะคน ใครมีความฝันก็พยายามสู้ๆนะคะ ทำให้สำเร็จค่ะ เราก็จะพยายามให้องุ่นที่เราปลูกออกหมากออกผลให้นะคะ ถ้าครั้งนี้มันไม่สำเร็จจริงๆ เอาเป็นว่าเราจะยังไม่ล้มเลิกนะคะ จะพยายามทำต่อไปให้ออกหมากออกผลให้ได้ สู้ๆขอเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ขอด้วยนะคะ และติดตามตอนต่อไปด้วยว่าองุ่นของเราจะติดหมากติดผลไหมออกลูกไหมนะคะสำหรับวันนี้การตัดแต่งกิ่งตัดนะคะ ไม่ใช่ตัดแต่งกิ่งละตัดทิ้งของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะองุ่นในเข่งนี้เราปลูกได้ประมาณสี่วันแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะย้ายไปไว้หน้าบ้านจ้ารอติดตามการเจริญเติบโตของน้องๆกันด้วยนะคะทุกคน